ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่
พบกันอีกแล้ว
อีกแล้วครับ พบกันทุกทุกวันศุกร์เลยช่วงเย็นๆ
<laughs> วันนี้ใส่แมสสักนิดนึงนะ
ป้องกันไว้หน่อยเถอะผมอยากให้มันจบไวๆนะ
อ่าใช่เพราะว่าตอนนี้เข้มงวดคือ
ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเอง
โอเคเราก็ดูแลดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
จะได้เราจะได้ไปเที่ยวกันเหมือนแต่ก่อนใช้ชีวิตปัจจุบันเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ พี่เอ๊ะขนของเด็ดของสวยของดีมาเพียบเลย เอาเริ่มเราเริ่มจากอะไรดีวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
มาเพียบเลย ก็
เริ่มจากฝั่งพี่เอ๊ะดีกว่า
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมฝากช่องทางติดตามของเราก่อน
ทางถนัด โอเค
นะ มีหลายช่องทางมากเลย
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ที่ท่านดูอยู่ใน Facebook ก็คือทางเพจ HongsengMusic ไทยแลนด์นะ แล้วก็ทาง ไลน์ ก็มี ไลน์ Official ไลน์ Shop Instagram แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะ ไม่มีขั้นต่ำสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถสั่งได้เลย
อืมเยี่ยมเลย
เพราะนี่เราช่วยลูกค้าเต็มที่คือไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้ กดดูทางออนไลน์อยากได้ชิ้นไหนทักเข้ามาเดี๋ยวเราจัดส่งให้เลยนะครับ
โอเคเยี่ยมเลยครับอาจารย์เอ๊ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบทางที่มันเป็นของ Shopee หรือว่าทางของตัว Lazada เราก็มี
โอเค
ลองเลือกเลือกซื้อได้เลย
อัปเดตสินค้าทุกวันเลยนะ
ถูกต้อง
ใหม่ๆขึ้นเพียบเลย
ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบสตัวแรกเลยตัวนี้เป็นเพิ่งเข้ามาใหม่เลยตัวนี้ นี่มีทั้งสีสายตัวนี้รุ่น GSR สองร้อย นะฮะ เอส เอ็ม เพื่อนๆจะเห็นว่าลายไม้ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย body เนี่ยไม้ top เนี่ยเป็นตัว sponge maple นะครับ เป็นเมเปิลที่เป็นลายเส้นๆดำๆนะฮะ
ต้องบอกก่อนว่า จี เอส อาร์ สองร้อย นี่เป็นตำนานแล้วนะ เขาเป็นตัวยอดยอดฮิตเลยนะ
อืม ใช่ใช่แล้วเขาก็ยังพัฒนารุ่นใหม่ๆ
ยอดฮิตเลยนะ
ใช้ไม้ใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ฮาร์ดแวร์เป็นแบบสีดำดุดันเลยนะครับ ราคาของ
ขวัญใจ beginning ห้องซ้อมโรงเรียน
อืม
อ่า แล้วก็โรงเรียน แล้วก็ อ่า มือกีตาร์หัดใหม่ มือกีตาร์เบสหัดใหม่
อืม
ที่กำลังมาหากีตาร์เบสที่เรียกว่าเริ่มต้นมาตรฐานดี
อืม และราคาก็ไม่แรงนะฮะ ตัวนี้ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นเวอร์ชั่นสี่สายนะ เป็นเวอร์ชั่นห้าสายก็มี
เรียกว่ารา ราคาเดิมแต่ความสวยงามเพิ่มขึ้น
ครับ
คือคัดไม้คัดเกรดคัดคุณภาพไม้เพิ่มขึ้น แล้วจะแต่ว่าแต่ก่อนผมไม่ไม่ไม่เห็นเบอร์สองร้อยที่เป็นลวดลายสวยๆอย่างนี้นะ
ถ้าเป็นรุ่นเดิมๆก็จะเป็นสีพื้นๆธรรมดา
จะเป็นสีพื้นๆอ่าใช่ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหลายมาจัดเลย
เนี่ย ตัวนี้เป็นเวอร์ชันห้าสายนะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นี่นี่นี่ลาย sponge maple จะเห็นเป็นเส้นๆดำๆตัดกับเป็นลายริ้วๆเมเปิลที่เราคุ้นเคย คือมันจะมีแบบเป็นแซมดำๆอยู่ข้างในเนื้อไม้นะ สวยตัวจริงสวยมากนะครับ แล้วน้ำหนักดี
body เป็น gloss ตัวคอนี่ด้านด้าน
ครับ
ไม่หนืด
นะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งเวอร์ชันสี่สาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นเวอร์ชันห้าสายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ชอบก็ทักมาได้เลยนะฮะเราเตรียมจัดส่งให้
อืม โอเค
นะแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้มาใหม่
สายแจ๊สสายหล่อ
รุ่น
สายบลูนี่นะ มือกีตาร์บลูกีตาร์แจ๊สน่าจะถูกใจตัวนี้
นี่อะไรเอ่ย AMH เก้าสิบ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นที่โด่งดังแต่ก่อน body รุ่นที่เป็น เอ เอ็ม Series
อืม
Hardcore นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ราคาไม่ไม่ไม่แพงเลย แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆ เราคัดสรรใส่อย่างดีให้เลย
นี่เป็น Artcore Express เลยนะ
อืม
เป็นเป็นรุ่นเรียกว่าคัดสเปคคัดรายละเอียดที่น่าสนใจใส่เข้าไปเป็นเพิ่มเป็นพิเศษ
ครับ แล้วก็รุ่นปิกอัพตัวนี้เป็นรุ่นโด่งดังของ Ibanez ใครๆก็รู้รุ่น
ยอดฮิต Super ห้าแปด
ใช่
Dynamic ดีอ่าแล้วก็ตัว range กว้างเล่นได้ครอบคลุม
ฮะ Super ห้าแปด มักจะอยู่ในพวก signature รุ่นสูงๆ
Signature Custom ข้างบน
ครับ แค่ตัวโลโก้นี่ก็คุ้มแล้วฮะ เนี่ย รูปอะไร
เก็บงานสวย
ครับผม
สีดำฮาร์ดแวร์ทองนี่หล่อๆเลย สวยๆเลย fingerboard ด้วยนะ fingerboard ก็เป็น
fingerboard
brown ebony
ใช่ แล้วก็มีตัวตัว
เลยคัดไม้
saddle
แล้วก็จุดที่ดูสวยแล้วก็ดู high-end เรียบร้อยใส่มาพี่ว่าไม่ไม่น่าเชื่อว่าใส่ใส่ในในกีตาร์ไม่แพงนะ ก็คือลูกบิด
เป็นไม้ใช่ไหมเฮีย
เป็นไม้ด้วยครับลูกบิดเป็นไม้ด้วย
อืม นี่ผมชอบตัวตัวนี้ตัวหางปลาตัวนี้ ทรงมันแบบวินเทจมากเลยอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับเอ๊ะเผื่อเพื่อนๆสนใจแล้ว
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคาตั้งนะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ลดได้ เคปคอเข้ามือดีจัง อ้วนดิ
อืม
นะ สนใจมาลองตัวจริงได้ครับ
เรียกว่าได้ราคาที่ไม่แรง แต่ได้ตัวสเปคไม้
อืม
สเปคปิกอัพ ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ย เก็บงานดีทุกส่วน
สวยสวย
ฮาร์ดแวร์ทอง knob เป็นไม้
อืมโอเคเดี๋ยวดูฝั่งของเฮียหนุ่มบ้างมีอะไรมี
ฝั่งนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็เรียกว่าเอาใจแฟนๆ
เยอะแยะเลย
Ibanez
ครับ
กีตาร์ไฟฟ้าที่เรียกว่าไม่ถึงหมื่น
ฮะ อืม
ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลย ก็เรียกว่า
อืม
จี โอ เนี่ยเป็นเป็นรุ่นเขาเรียกว่ายอดนิยมรุ่นประหยัดสำหรับสบายกระเป๋าเล่นง่ายสบายสบายกระเป๋า มายาวนาน ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ GRX เจ็ดสิบ คิวเอ
อืมอืมอืม
มาเป็นกองทัพเสือเลย
อืม
ลายเหมือนเสือเลย <laughs> เหมือนมาเสือสี่ตัวเลย
ลายแบบลายเมเปิลมาเต็มทั้ง
อืม ลาย quilted maple ที่คัดเกรดแบบ full เต็มนะเต็มด้านหน้าคือไม่ใช่แบบฟิตว่าแบบแบบเอาไม้นิดหน่อยแล้วก็
ทั้งสี่ตัวเลย
fade fade ทำสีคือคือเต็มแผ่นหน้าเลย แล้วก็เก็บสีเป็น
อ่า
blood เป็นไล่โทนทั้งสี่ตัว
ครับ ครับครับครับ
สีดำสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สี
อ่า
sun
แล้วราคาตัวนี้ก็เห็นลายไม้แบบนี้นะราคามันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะตัวนี้ แปดพันหกร้อย บาท
อืมก็เรียกว่า
นะครับ
สีสันแล้วก็ตัวตัวตัวลายไม้เนี่ยแทบจะไปอะไรนะ จี้คอรุ่นพี่ที่หมื่นกว่าสองหมื่นเลยนะ
อืม
ขี่หลังกันนิดๆเลย
อืม
แต่ต่างแค่ไม่มี Floyd Rose แค่นั้นเอง สเปคไม้สเปค
ใช่
body pickup เนี่ยน่าสนใจเหมือนรุ่นใหญ่แน่นอน
ครับพี่ครับรู้สึกรุ่นนี้ก็จะใช้ของ Infinity ด้วยเป็นรุ่น
ก็เป็นมาตรฐานในรุ่นกระหมื่นกว่าบาท
รุ่นที่โด่งดังไอเบเน็ต
ก็เรียกว่ามีความละเอียด เกณฑ์เล่นเสียงได้ละเอียดละเอียดมากๆละเอียดแล้วคม ตัวตัว body ก็ body ก็เป็นไม้ปลาปลาให้เสียงกลางก็คือได้ทั้งเสียง
อืม อืมอืม
clean ก็ดีเสียงได้ก็ดี
อืม
เบสไม่เบสเบสไม่ได้บวมมากแต่ว่า คมละเอียดกลางล่างชัดๆเลย แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอีกไหมมี
ไม่มีแล้วฮะคุณหนุ่มพูดอย่างนี้ผมก็อยากฟังแล้วว่า ซุ้มเสียงตัวนี้มันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราฟังเสียงคร่าวๆกัน
รอบนี้ก็ฝากแต่เพียงเท่านี้แต่แต่ก่อนไปเนี่ยให้อาจารย์หนุ่มเล่นให้ผมฟังสักเพลงหนึ่งก่อน
โอเค เดี๋ยวเราฟัง character ของตัวนี้แบบสดๆเลยว่าเป็นยังไง
โอเค อยากอยากต่อยมวย
โอ้โห เนี่ยเขาคมคมละเอียดละเอียดเลยโอ้อาจารย์นี้
อ่า สวยครับตัวจริงสวยฮะเนี่ยลายตรงเนี้ยเห็นชัดเป็น
อืม อ่า
แหม
เรียกว่าโอ้โห touching มาก็ดีมาตรฐานนะคือไม่มีแค่ Floyd Rose แค่เดียวอย่างเดียวไม่มี Floyd Rose ลูกเล่น Floyd Rose อย่างเดียวนอกนั้น
อืม
ไม่ธรรมดา
โอเค
แล้วก็สบายราคาสบายกระเป๋า
ครับ
เรียกว่าจับต้องง่ายไม่ถึงมือ
ครับผม ถ้าเพื่อนๆดูแล้วอยากชอบอยากได้ยังไงทักมาเลยเดี๋ยวผมรอแพ็คให้ฮะส่งฟรีครับผม
ก็ มีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะ
ครับ
รู้สึกว่า บางสีเนี่ยถูกจับจองไปไวมากมาก
ครับ
เริ่มเหลือเริ่มเหลืออาจจะไม่ครบทุกสีภายในไม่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 กี่ไม่ถึงสัปดาห์ผมว่า
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีนี้ อืม
ผมว่าต้องมีหมดสักสีแล้วแหละเพราะว่ามีเพื่อนๆที่ที่ข้อความนะ
ครับผม
ต้องมีจับจองแล้วแหละ
ครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆชอบใจถูกใจตัวนี้ข้อความเพิ่มเติมแล้วก็ สั่งจองได้ทุกช่องทางที่เราให้ไว้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้อ่ะ
กล่าวแต่เพียงเท่านี้นะพี่
ได้
โอเคครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม